ของการเต้นลีลาทีมนะครับผม สวยงามครับ ทุกท่านวันนี้นะครับเคาะสนิมได้ดีมากนะครับ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา
ท่าเต้น figure เต้น ความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงนะครับทำได้ดีมากครับผม
ใจ
ถ้าครูผู้สอนบอกว่า
อยู่ไกลแสนไกล
เป็นการเคาะสนิมที่ได้สะอาดหมดจดนะครับเกลี้ยงเกลานะครับดูสวยงาม
ฉัน ให้กับเธอ
หนึ่ง figure แม่นสอง
เธอจะลอยคงเป็นเนื้อ
จังหวะแม่นสามการสอดคล้องระหว่างผู้ชายผู้หญิงแม่นครับ
ดูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา
ขอขออนุญาตนะครับวันนี้ขออนุญาตชม ด้วยความรู้สึกที่มีความสุขใจมากๆครับผม
แสนไกลคงไม่คลาด
ทุกคนแม่นท่าแม่นจังหวะแม่นความพร้อมเพรียงมากครับ
หวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง จะแอบอิงรักยิ่งปานใด ยากนักที่จะสมใจ คงพบเหตุหากเพศภัยรักกันไปทำให้คลาดคลา
วันนี้ครูผู้สอนนะครับมีความประทับใจในสมาชิกท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ เห็นศักยภาพที่ชัดเจนนะครับ เห็นความตั้งใจที่ชัดเจนในการทำการบ้านมาอย่างดีครับผม จนสมมติว่าหนึ่งท่าเต้นถูกต้อง
เราสองคนตกเป็นเนื้อ
จังหวะถูกต้อง ความพร้อมเพรียงถูกต้องท่าถูกต้อง
ชื่นชูรักใคร่
วันนี้ขออนุญาตนะครับให้แบบไม่ลำเอียงนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
พรหมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มาร่วมกัน
เก่งมากครับเก่งมากมีความสุขครับ ดีใจนะครับ
เพียงแต่
ที่พี่สมาชิกท่านอาจารย์ทุกท่านยังมีศักยภาพที่
ก็
รักในศาสตร์ลีลาโดยแท้จริงนะครับทำการบ้านมาดีนะครับตั้งใจสูง
แม้ไม่นานจะเห็นรูปกาย ฉันเชื
หมุนสวยค่รับหมุนสวย
อ เมื่อพบเธอ
ผู้ชายผู้หญิงหมุนสวยครับ
มากมาย เฝ้า
นะครับ figure แม่นมากจังหวะแม่นมาก
คงไม่ไหว
ความพร้อมเพรียงดีครับ
ลอย
ผู้หญิงถอยเยี่ยมครับ perfect perfect ครับผม
เป็นบัวหนทางปวงชน ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาแปรปรนเขาจะทนให้กับฉัน
เก่งมากครับเก่งมาก ขอบอกเลยนะครับว่าวันนี้ทุกท่านได้เคาะสนิมได้หมดจดเกลี้ยงเกลาครับ โอเคครับ ขอนำเสนอนะครับ ขอนำเสนอนะครับพี่ๆสมาชิกและท่านอาจารย์ที่มาในวันนี้นะครับ
พรหม พา
ที่สามารถเคาะสนิม
จน
จังหวะลีลาศได้เกลี้ยงเกลาหมดจดแล้วก็สง่างามครับผม
มาพบกัน
ฝ่ายหญิงครับพี่เปิ้ลครับ
ต่อให้อยู่ไกลแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจ
พี่เอียดครับผม
ฉันจึงเดินมาใกล้กับเธอ
พี่เจนครับ
เธอจะรอยคงเป็นเนื้อคู
คุณนาครับคุณนา พี่สุครับ
่ ควรหญิงดู
พี่เกมครับ คุณนีครับผมแล้วก็พี่แอดระฆังทองครับ
บำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจก็เชื่อเมื่อได้เจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา
ฝ่ายผู้ชายครับคุณน้องหนึ่งครับ พี่นี
เนื้อคู่
โอเคนะครับท่านอาจารย์เย็นจิตครับ
คงไม่คลาด
พี่แอดครับ
มุ่
พี่ศรีครับพี่ศรี
งหวัง สมดังอุราไม่ว่า
พี่รัฐครับ พี่ดาครับพี่ดา
เป็นไร
พี่ดาวครับ
หากไม่ได้คู่ครองแท้จริง
พี่สุริพรพี่นีครับ
จะแอบเองลาพี่ผ่าน
โอเคจบที่คุณน้องหนึ่งครับน้องคุณสุดท้อง
ยากนักที่จะสมใจ คงพบเหตุหากเพศภัยรักกันไปทำให้คลาด
นะครับทุกท่านทำสองชิดได้ออกมาสวยงามพร้อมเพรียงแม่นยำครับ ขอตบมือให้ครับครูผู้ฝึกสอนขอตบมือให้ และขอชื่นชมให้ให้คะแนน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในใจ
เราสองคนต้องเป็นเนื้อคู่ จึงชื่นชูรักไว้บูชา นี่เพราะว่าบุญหนุนพาพรหมลิขิตที่เส้น
โอเคครับ perfect ครับตบมือครับผม